ป๊าด
ยังเราสาวเดือน
อีหยังนี่
พี่น้องเคยเห็นบ่
นี่อะไรมันอยู่เป็นจังซี่
ป๊าดโถเบิ่งเด้อ
อุ้ย
ป๊าดมาตักเสียไว้เลย
พุ่นน่ะ
อุ้ยอีอุ้ย
นี่ <laughs> อุ้ยงามๆเลยจ้ะ
โอ้ดอกงามก็ยังมีเด้อครับผม
มีอยู่จ้ะ พอได้แกงได้นี่อยู่เนาะ
ของขาวๆอยู่ครับ เฮ้ยมองนี่น้ำตกไหลคักอยู่เด้อนี่ โอ้ยทาน เลยทีเดียว
เดี๋ยว เอาเดี๋ยวเสร็จทาง
ทายเป็นพักเป็นพักเลย
อุ้ย ไปได้บ่เฮา เอาไปยกติล่ะยกสอยกันออกเร็วๆ
โอ้โห
โอ้ อ๋อ ไปได้ ฝนตกพายุเข้า ไม่หรอมั้งเฮา ขึ้น
ใจมันรัก ที่มันใจมากเนาะฝนตกบ่อยู่
<laughs> ใจ เดี๋ยวลงมา ทางน้ำ
เพราะเป็นน้ำบ่ต้องทายแล้ว
โอ้
น้ำไหล รวม
เอาดีๆยายเอาดีๆยายอู้
อุ้ย
ยอุ้ยฝนเอาดีๆเด้อ
ขึ้นรถเลย
อุ้ย
ไหวไหมเนี่ย
อุ้ยน้ำ
ไหวไม่ไหวก็ต้องลุย
เดี๋ยวค่อยๆอ่ะ โอ้ โอ้
โอ้ไปได้สบาย
โอ้ โอ้เลยทายมาเลย
หล่อหล่อไงหล่อไงก็ได้ หล่อกันลื่นนะ
จุดพักรถ โหดโหดจริงๆ
โหดจริงๆเฮียเพชรเปียกหมดเลย อุ้ยเสียงน้ำมันน้ำแห้งขนาดเลย
เปียกหมดค่ะ เปียกหมดเลยนี่เปียกหมดเลยนี่
หนี
โอ้ยน้ำเยอะมากเลย
ถอดข้าว ถอดถุงเท้า
ให้ถอดถุงเท้าตี
เปียกแล้วถุงเท้า
ถุงเท้าเขาก็เปียกคือกันเอง
ถอดไปทันแล้ว
ไม่เอาใส่มันยางเมื่อย ไปใส่ถึงไปถอดยาง ไป
เสียงน้ำ
เสียงน้ำ เส้นทางเลยค่ะนี่คือเส้นทาง เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งน้ำไหล
ตัวไวๆนั่นละ
น้ำมาแห้งคักเลยนี่
มาดูเขาน้ำท่วมพี่น้องจ้า
เขาโอ้ยเสาเดือน นี่ครับผมป๊าดโอ้ท่วมเลย ข้ามได้บ่ น้ำป่าเด้อครับผมไหลลงมา โอ้น้ำสูงแห้งมานี่ นี่คือจุดข้ามอีกจุดหนึ่งครับผมนี่ ข้ามไปบ่ได้แล้วหมองนี้น้ำแห้ง <laughs> ตาบอกว่าเปียกแน่นอนตาว่า เอา ตาถอดรองเท้าแล้วตาว่าเปียกแน่นอน ป๊าดน้ำแห้งคักเลยมื้อนี้หล่นเลย อุ้ยพี่น้อง นี่ครับผม น้ำแห้งคักเลยมื้อนี้ พูดทางขึ้นทางหนึ่งครับผมไปบ่ได้ เป็นทางขาม จุดที่ยากอีกจุดหนึ่งครับผม โอ้ยสั่นจีดี สั่นแห้งขึ้นไปนี่ก็ไปพักข้างบนก่อน โอ้ยเสียงเศร้า สวัสดีครับผม
สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องทุกผู้ทุกคนค่ะวันนี้มาพบพอบอกสุนซาเดือนอีสานบ้านนาพาลุย เก่าเด้อค่ะวันนี้พาพี่น้องขึ้นมาสำรวจเขาสูงบ้านจรัสอำเภอบัวเชษจังหวัดสุรินทร์ค่ะนี่ก็ตรงกับวันที่ 14 กันยายน 2567 นี่ก็มากับพ่อใหญ่ ขั้วนาวัดพะลุยเก่าเด้อค่ะยายเป็ดตาคองค่ะ
ครับผมฝากติดตามมันด้วยครับผม
ค่ะ
ฝากติดตามกำลังใจให้ด้วยครับผม มาในกันตลอดด้วยพี่น้อง ครัวนวัดพาลุยครับผม
วันนี้เขาขึ้นเขาสายเนาะ
ครับผมฝนตกเนาะฝนตก
เกือบ แม่นจ้ะ
ฝนหยุดก็เลยขึ้นมาเลยครับผมประมาณเกือบเที่ยงเหมือนมั้งเนาะ
ค่ะ
ไปครับผมลุยในกันพี่น้องหมันประมาณนะครับผมมื้อนี้
ไปค่ะ
อันนี้นะครับผม ปาดพี่น้องเบิ่งครับผม โอ้ยบ้านที่หมด
โอ้ยจะเป็นจังซี่
พูดหอดเสาเดือนเลย ไปอุ้ยเสียดายแห้งเถ่าที่เบิดเลย้
โอ ย
หลายอีหลี นะเสาเดือน
เบิ่งที่ล่ะ
เก็บมาเลย หลายแห้งหลายแห้งอุ้ย เก็บมาเก็บมาเก็บมา
ยาย ยายเฒ่ามือ
มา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 เถ่าที่หมดยังวะ บ้านผู้เพเลย
เดี๋ยวกระตาก่อน ตาเฮ็ดจะได้ล่ะนี่ มันพอได้บ่นี่
มันออกแต่วันพุธ
โอ้ยฝนมันแห้งน้ำอีดีแล้วนี่
วันพุธถึงวันเสาร์
แมนอีหลีตา ออกก้อนนั่นแล้วเนาะ
โอ้ยเสียดายเด้จ้ะ เฮาก็เก็บอยู่ซะงามเนาะ
เป็นแถวเลย แมนครับผมเก็บอยู่สงามมาท่านได้มากพี่ เนาะดอกใดก็หลายอยู่ตรงเนาะ
แม่นจ้ะ
นี่น้องเถาที่มดนี่
เอาเป็นเชือค่ะเป็นเชือ
เป็นเชือเลยคุณก็เถาที่
เป็นเชือสูงเขาสูงแบกลงกันยาก
แมนครับผมถ้าไปแกล้งใดเนาะเสะเดือนเนาะอู้เหยียบ
อันนี้อีหยังนี่บ่ได้
เป็นใดแล้วบ่ได้แล้ว
โอ
โอ้ย
้ย
มีแต่ดอกใหญ่ๆเลยพี่น้องเอ้ย เอาแต่พอดอกใดเอา เพิ่งครับผม
โอ้โห ได้บ่นี่
บ่ได้เลยเหรอเอาแต่ดอกใดเอาแต่ดอกที่แข็งๆกันนะ
โอ้ย บ้านที่มืดจ้ะสิได้ดิ
เอาที่มืดเลย
อาเกย
งามอยู่
ฝนสำแห้งโพดฝนตกแห้งโพดจ้ะ
ตกแห้ง เห็ดบ้านไว้ด้วยครับมันตกแห้ง
อุ้ยขออนุญาต
หมวกแดงครับผม
ป้าด
เอาไปเด้อ
สวยงาม ถือฝนแห้ง
ฝนแห้งโอ้ยเสียดายเห็ดเขาโด่งแห้งเนาะ
โอ้ยเห็ด แม่นจ้ะ
เห็ดดำก็ออกหมดน่ะ
เห็ดดำก็ออก
โอ้ได้เห็ดดำมาเสย
เห็ดดำก็ออกจ้ะ
เดือน ต้นขึ้นปลาหมันเลยครับผม แต่อยากดอกบ้านเนี่ยเนาะช่วงนี้เนาะ
แม่นค่ะ
มาประทันเพิ่น
ใส่ถุงมือในกระเป๋า
ดอกงามอยู่ เท่าที่หมดพี่น้องเอ้ย ดอกงามก็ยังมีอยู่ อ่อน มันปูครับผม
โอ้ยมันถือฝนแห้ง โอ้คุณน่ะถือพายุ
หมวกแดงอีกแล้วครับผม
เป็นหมูเลยแต่ว่าเอานะแต่ว่าเถาเพิ่นเถาเพิ่นไหว้ที่เบิดจ้ะ จะเดินเก็บเห็ดแบบนี้ได้เด้อจ้ะ
จะได้ที่เห็ดเขาลงอีกแล้วโอ้ยโอ้ยปุ่นเกิดเป็นแถวเลยเนาะเนาะ จะไหว้ที่มดพี่น้องผม เต็มเลย งามครับพี่น้องแต่บ่เปื่อนขี้ดินเด้อ
มารอบนี้คือบ่ซุ่มหนุ่มหน่อยเนาะ
นี่ที่บ่ทันแห้งบ่
พอ ห่างๆแฮะ
อ๋อยังพอได้เก็บอยู่
พอได้แกง
โอ้ยเถาถิ่มลายแห้งเด้มังขาดอกหนึงก็เดือน
บ่แม่น
มังเข้าเลย
เห็ดต่อเห็ดต่อ
ฮะ
เห็ดต่อ
มันต้องบ่
จ้ะ
บ่เท่าได้นี่นั่นเห็นบ่
เก่งค่ะ
ขาลายครับผม คุณถูกหนึ่งนะคุณ เห็นบ่คุณฟังคุณ น้องชายว่าเท่าทิมเบิดเลย ขาลายได้แต่ดอก เท่าเป็นแถวเลย ดอกแบกกันนี่เนาะเพื่อน
ลองเลยนี่จ้ะ
เท่าทิมนะพี่น้อง
โอ้ย
เก็บไปผู้เฒ่าแกงเนาะ
จ้ะ
แกงได้พี่น้อง
แกงได้แค่นั้นโอ้ยบ่ได้แล้ว เห็ดเปื้อนดิน
ขาโกนละ เจ้าเดือนเก็บเห็ดพึ่งเขากำครับผม ไปแกงอยู่ หอมแมงแค้น อยู่ไหนเนาะแมงแค้น อู้เต็มเลยพี่
เขาดงก็มี
จุดเขาดงอุ้ยพี่น้อง อู้น่ะเขาดงเพื่อน พี่เห็ดตับเต่าเห็ดอันนั้นน้ำเห็ดเขากำเป็นเขาดง
นี่ว่ากวาดเห็ดค่ะ
โอ้ได้แกงอยู่
บ้าน
นี่เบิ่งข้างนี้พี่น้องนี่ ซุ่มยุ่มเลย
ตัวใดเอาบ่ได้เนี่ย
เอาเลือกเอาเขาพอได้แล้ว
ทองขาวอยู่นี่
สิได้ดิ ที่มาของคำว่าซุ่มยุ่มพี่น้องแต่เท่าเบิด
โอ้ เอ้ยเย้ยเย้ยแมงบุก
ตะพงเฮ้ยบ่ได้ซ้ำ
บ่ได้เลยจ้า
เฮ้ย
บ่ได้บ่ได้บ่ได้
ปีหน้าพอกันครับผม
พี่นาพอกันคือไหวหุ่มนี่
หอดปีหน้าดอกยามหนาวนี่แหละ
โอ้โหนี่ดอกงาม
น้ำหมอก เกณฑ์เขากำ
มันเขากำดอกนี้
เดี๋ยวเขากำ
ตับเตาเอาตับเตาก็ได้ช็อกโกแลตชิพ
ช็อกโกแลตหรือว่าเฮ็ดเขากำ ยุงกัด
โอ้ยุงกัดอีกเลย
ได้ครับผม
ขาลายเหลือง ขาลายหวานเลยจ้ะนี่ โอ้ยเบิ่งอุปุอยู่
ขาวปูเลย
โอ้โอ้โอ้
ยังเขาอุปุอุ้ยนั่นเด้หยาดผู้เฒ่าไม่เฮา
โอ้ งานยากโอ้
คุณครับผม
ย โอ้ย
ผู้ใหญ่ข้องควรวัดพะลุยก็มีเป็ด
สี่กุมาร
อุ้ยเลี้ยงแถว อ๋อเลี้ยงแถวเลยงามแท้ อุ้ยงามคักพี่น้องเอ้ย
อุ้ย
ขาเป็นขาเลย
ได้อยู่
อุ้ยขาเป็นขาเลยหา ตรงนี้ละระแวงนี้มีละหาเบิ้ง
งามแห้งงามแห้งงามแห้ง
กำลังงามเลย
กำลังงามพอของงามแล้วนี่
เต็มตาจ่อยพี่น้องเก็บน้ำท้ายน้ำบไดแท้บไดไทยก็หลาย
บ่ได้แท้ เร็วแห้ง
เรียกจะเพื่อได้เข้าสัญญาณเราไป ดอกนี้ครับผม งามเลย จุ่มๆอ่อนๆครับผม พี่น้องมาแบบเสียดายครับผมมื้อนี้ มึงที่เราวู้ บ้านหลายแห้ง จุ่มแทบสิบ่ค่อยมีเลยมื้อนี้หายากแห้งเลยมีแต่บ้านเบิดเลย โอ้เก็บที่บ่ได้
บ้าน
เดี๋ยวจะตาก่อนเนาะ
จ้ะ
จะตาหลังกินข้าวเที่ยง ข้าวเที่ยงกับบ่ายสองแล้วล่ะนี่ ก็สิลุยต่อ
เอาค่ะ
แต่เต็มตาอยู่แต่ว่าคุณภาพเห็ดมื้อนี้ก็จากบ้านเนี่ยจักหน่อย
ฝนตกแห้งโพด พายุเขาด้วยนี่ มาจะได้
แต่ก็แสบคือเก่าเนาะเห็ดเขาดง
จ้ะ
ไปจะตาก่อน อ๋อพี่น้องที่มาของคำว่าซุมยุมอีกแล้วครับผม
อันสวยงามก็มีเนาะจ้ะเอาพี่บ่
อุ้ยเอาเลยสนะเอาสะเดือน
อีกแล้วนะเออสาวนางเออ
สาวนางอีกแล้ว
มีหยังบ่ก็สาวนาง
โอ้พีดฮะ
แม่นบ่
โอ้พีดอุ้ยขาใหญ่แห้งเนาะสาวเดือนเนาะ
แม่นจ้ะ
อุ้ยขาดอกนี่อู้พี่แต่พี่ก็มีแต่สาวเดือนนี่
โพนหน่อยนี่ออกด้วยเอ้ย
สวยที่สุด
ไหนสวยที่สุด ว้าว สวยจริงๆด้วย นี่เน่าบ่นี่ไม่ขึ้นใหม่โอ้ยเน่า นี่ดอกน้อย ดอกน้อยแห้ง
หมวกแดง
เหลือ หมูบ่นี่มันดูดหน่อยเนาะ
แม่นหมูดูด
เราจะเดินเอาออกเลยเด้อเปื่อนจะได้กระเปื่อน
แม่นฝนตกเนาะ
สุดสวยของวันนี้หนึ่งขา เอากระดาษก็อยู่
มันกระตาลอยจะเดือน
โอ้เป็นลายอ่ะ
ดอกนึงโอ้งามแฮง
สวยงามเฮ็ดงอกมื้อนี้ได้แกงแล้วมั้งนี่
ได้แกงแล้วมาพอสวยที่สุดครับผมมื้อนี้โอ้สุดยอดปั้นดอกใหม่เลยปาด
อันนี้คือกระเฉดเป็นเชื้อต่อไป
แม่นเป็นเชื้อต่อไปแล้วดงเลยครับผมนี่
แดงดง
แดงดงอ่ะแสดงลุยแล้ว
เอาเดี๋ยวเอาขาออกคือเก่าเด้อจ้ะถุงเท้าขึ้นเอาไปก็เอาถิ่มเนาะ
แม่นไปก็เอาถิ่มคือเก่า
เพราะเพิ่นมีแต่ขี้ดินจ้ะ
เก็บแบบสะอาดไปเลยเนาะ
แม่นจ้ะ
มันสิล้างง่ายเด้อครับผม
นี่ตัวนี้ก็คือสิ
ไม่เป็นเชื้อเนาะ
เชื้ออะ
ไม่เป็นเชื้อเด้อครับผมโอ้ยงกมื้อนี้เปื้อนดินหมด
ฝนตกเนี่ยพายุเข้า
พายุเข้า
บายๆกับพี่ใหม่พี่ได้อยู่จ้ะ
โอ้ได้แกงครับผม
ได้แกงโอ้มันเฒ่าหลายเนาะ
เฒ่าหลายแฮง
โอ้โอ้ยังอยู่ข้างหลังขวดน้ำบ่โอ้ฝนมาแฮงเบิ่ง
โอ้ยยุงหลายแฮง
พอได้แกงมานี่โอ้ย
พอได้แกงอยู่
แกงอะไรเนี่ย
บ่ได้ขึ้นมาเบิ่งเนาะโอ้ไปแล้ว
แม่ป๊าด
ยังละสาวเดือน
อีหยังนี่
พี่น้องเคยเห็นบ่
นี่อะไรมันอยู่เป็นจังซี่
ป๊าดโถเบิ่งเด้อ
อุ้ย
ป๊าดมาตักเสียไว้เลย
คุณน่ะ
อุ้ยอีอุ้ย เป็นตาเลยครับผมเบิ่งพี่น้องนี่ นี่บ่แมนมากล้องไว้เด้อครับผมเกิดเองเด้อพี่น้องนี่เด้อ
<laughs> โอ้ย
เกิดเองเด้อครับนี่
ยาย
โอ้ของแท้เลยดูทั้งเสาเดือดอีกก่อน
มาเบิ่งอีหยังนี่
ป๊าดโถบาดนี้
แต่ว่าเพิ่น
อุ้ยถ้าเอาได้เนาะ
เอาบ่ได้ล่ะค่ะ
เบิ่งพี่น้องนี่ เบิ่งนี่กันครับผมอุ
กด้แน่กดรูปแน่
ยตาเหลือใจเป็นตาสะอ่อนแห้ง
กดรูปแน่
อุ้ย เบิ่งครับผม เกิดแบบนี้เลยครับ
ทับซ้อน
เขาสูง เปิดพี่น้องมึงดีละขายังอยู่ติดพื้นเลย โอ้โพดโพ สุดยอดครับผม เฮ้ยขันพอต้นจุ่มๆนี่จุ่มสำนีนี่ครับงามแห้งนี่ครับจุ่มสำนีนี่ โอ้เสียดายแห้งโอ้ยุงกัด ยุงกัดแห้งวันนี้ยากันยุงครับผมมีพี่น้องก็มีเงินซื้อครับผม
โอ้ยถูกแห้งยังวะ
<laughs> โอ้ยคันหมดเลย อู้ดอกงามเนาะ เห็ดอย่างงามกับดินเปียกหมดแล้ว
เพิ่น เห็นบ่ของใหม่เลย
บ่แม่นว่าขี้ลายเด้อพี่น้องนี่ถือฝนเนาะเสะเดือนเนาะ
มันถือฝนจ้ะ
ฝนแห้งครับผมพายุ
แกงได้ นี่ดอกหน่อยเลย
เปื่อนหมดเนาะ โอ้ยเจียวเลยเดี๋ยว โอ้ดอกงามผมนี่ ไก่
หยังไก่บ่ ไก่ปลาแม่นบ่
แม่น
ไก่มาเคลียร์
ไก่เคียมุนหมด
อันนี้บ่ได้อันนี้ได้อยู่ อู้สอง
โอ้สองเลย
กำลังขึ้นก็มีอู้
โอ้งามครับ ดอกงามก็มี
หาอยู่บ่ได้เหยียบนี่บ่
นั่นแหละ
โอ้แกงได้มื้อนี้หาเห็ดแกงเด้อจ้ะ
เนี่ย
แกง
ฝนแห้งฝนเนาะ
โอ้ พูดตรงนี้
ไป โอ้เป็นแถวเลยบัดนี้พี่น้อง
มา
มันที่เราเสาเดือนมานี่
งามแล้ว
อุ้ยดอกงามบานี่
โอ้ พอกินพอแกงตัดขาออกหลายแหน่เด้อค่ะเพราะว่านี่เขาก็เป็นขอ
เปื่อนแห้งเนาะ
ขาวพิษของเพิ่น เอาขาคัดแล้ว
อุ้ยเป็นแถว ยุงกระกัด
ไม่บอกว่าอยากซื้อมา
เนาะ บอกเสาเดือนซื้ออยู่มื้อเสาร์เพิ่นว่าบ่มีตังค์เพิ่นว่า
โอ้
มาเลยพี่เสาเดือน มาเลยนั่งเร็วๆๆสิมืดก่อนทำไมยังกลับ
พี่
ทางกลับมาไกลแห้งอู้เป็นแถวเลยอู้คุณ
โอ้ยขาอู้ยอู้ยเอาไปเนี่ย
โอ้ยบ่ได้จ้อย
โอ้นี่นี่นี่
เฮ้ย อู้ถึงบ่ล่ะ รุดพุ่ม
สองดอก
อุ้ยฝุ่นเนี่ยไปยังเห็นอยู่พุ่นข้างในพุ่น เห็นปะ
นางลงจังสิเห็นเห็ดเป็นหัวดำคือใบไม้
เนี่ย หอมนี่สุดยอดเลย
เดี๋ยว
เอาอะไรปะ
อุ้ยบ่เห็น
งานมาแล้วตัว ดอกงามแห้งดอกนี้
อ่อนๆเดี๋ยวซ้ำนี่มืดเนาะคือรอบนั้นที่พวกเราได้
แม่ โอ้ยไปพอหมูนั่นกับพอของสีของเนาะ
เพิ่นถือฝนแห้งหลายจ้ะเพิ่นเลยเป็นจังซี่ ฝนตกเนี่ยแห้ง
นี่เริ่มสิขาโกนแล้ว
แม่นจ้ะฝนตกใส่ละโกนเลยแหละเพิ่น เห็นบ่
ขาโกน
โกนแกงได้บ่เป็นหยัง เน่า
งามอยู่ดอกนี่ ทองขาวอยู่
แม่นจ้ะ
ทองขาวนี่แดงว่าอ่อนครับผม
พูดดอกหนึ่งอ่ะ
โอ้ทองขาวหมดเลยเนาะ
แม่นทองขาวหมดเลยจ้ะ
โอ้อีกดอกนึงครับผม พูดนิดหน่อยอยู่กับมีพะนี่วะ
เออ
เปื้อนหมด
เกลือขี้ดินออกหลอก
ฝนตกแห้งดี
แม่มแม่มแห้งจ้ะ
กัดอีก
โอ้ย เป็นไงจ้ะ
แห้งนี้
โอ้ย
สวยที่สุดในโลก
ว้ายสวยที่สุดในวันนี้ <laughs> โอ้ยงามๆเลยจ้ะ
ดอกงามก็ยังมีเด้อครับผม
มีอยู่จ้ะ พอได้แกงได้อีกเนาะ
ทองขาวๆอยู่ครับ
นี่ วันนี้เห็ดแกงทั้งนั้นเลย
อุ้ยไหนบลสเดือนมึงครับผม
ได้เอาไปแกง
ปั้นเห็ดเหียไหวเลยอุ้ยแกงได้รุ่นนี้เนาะ
เอาไปแกง
นี่แหละคุณเฒ่าสอบ
ขาลบแล้วเหรอ
แมนนั่นขายังกรอบๆอยู่
นี่เน่าบ่ได้นี่จังสิ
แมนโอ้พี่น้องมึงครับผม โอ้ยบ่พอตันจู คือว่าแล้วเนาะเขาสูงขึ้นยากครับผม
ก็สิมา
ก็สิมาถึงจุดหมาย แกงแซ่บ หวานยังอ่ะ
ยังอ่ะ ไป เพิ่งดำจ้า นี่ ได้แกงอยู่
เอาสิจัดตาอีกแล้วเด้อครับผม
ตาที่สองไปสิได้งูลบเลย
ตาที่สอง จัดแล้วก็สิหาลบไปเลยเนาะ เพราะว่าก็สิเข้าช่วงค่ำแล้วครับผม
บ่ค่อยปานใดเนาะมื้อนี้
ครับผมเห็ดมื้อนี้บ่ค่อยปานใดเลย สุดยอดเดียว ได้แกงอยู่เนาะ
จ้ะ
จัดตาก่อนครับผมเดี๋ยวลุยกันต่อครับผมลุยหากลับไปบ้านเลย ได้รถ เอาสิลงแล้วครับผมลงภูเขาแล้ว
ลงเขาแล้วจ้ะมา
เบิ่งกันได้ยันมาเนาะ
จะได้ยอดมานของเฮามื้อนี้ก็สิเป็นแบบเห็ดแกงส่วนมากเนาะค่ะ
ตัวจุ่มน้อยเนาะ
แม่นจ้ะ
หลายแต่บ้านเลยครับผม
หลายแต่บ้าน
โอ้โหผู้ละเคิงตาใหญ่ละพี่น้องมื้อนี้
ตายายได้สวยอยู่นี่ ถือว่าหมานอยู่เนาะค่ะ
เห็ดขะดงแล้วก็เห็ดรวมแน่เนาะผึ่งขาลายเนาะ สรุปแล้วมีแต่เห็ดแสบครับผม ผู้ละเคิงตาใหญ่อยู่พี่น้อง สุดยอดเลย
มาคือเขามาสำรวจเบิ่งเขาสูงเนาะจ้ะ
นี่ครับผม
ฝนตกแห้งโพด เห็ดเพิ่นว่ายเบิดจ้ะ
เละเบิด เอาบ่ได้
เห็ดว่ายเบิดเละเบิด
ฝนบ่
ฝนแห้งเนาะ
ฝนแห้ง นี่จักหน่อยนี่ก็ตกมาอีก
ตกจนเกือบถึงจักโมงบ่มื้อเช้านี่ตกแห้งจนว่า ขึ้นภูมาก็ขึ้นแบบสายแห้งเนาะมื้อนี้เนาะ
เละ ทางก็เละ
ทางก็เละ หัวซักหัวขวำ
ทุลักทุเล
เดี๋ยวสิลงให้พี่น้องเขาเบิ่งอยู่ดอกเนาะ
จ้ะ
หนทางนี่ <laughs> โอ้ สุดยอด ฮาลือโหด
ซ้ำอัปเดตมาอยู่หนทาง
โหดแท้
ไป
กลับบ้านแล้วเนาะ
ค่ะ
เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจ ทุกไลค์ ทุกแชร์ ทุกคอมเมนต์ ทุกการติดตามครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ สวัสดีครับ
สวัสดี
ครับ
จ้า
เอาดีเด้อ โอ้โห โอ้โห โอ้ ไปเลย อุ้ย น้ำท่วม